นี่อะไร
เปรี้ยว เปรี้ยวกับ
บัวลอย
เปรี้ยวตอนเปรี้ยวขายล่ะ
เอาบัวลอยไหม
ไหนหวานอะ
บัวลอยไข่ด้วยนะ เอาไหม
เปรี้ยวทั้งหมดเลย
นี่น่ากินนะ
แก่เลยหูไม่ค่อยดี
เอาไหมนี่ดูดิ
เปรี้ยวต้องไปทำ
ว่าแก่เลยหูไม่ค่อยดี
นี่ไหม
โลไหร่อะโลเท่าไหร่
อันนี้บัวลอยขายยังไงครับ
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาท สิบบาทสองถุงยี่สิบ only เอ่อ one dollar
หมุนลอยยังเดือพี่เขา
อันนี้กระท้อนเหรอ
ขึ้นเลยอ่ะ
ใช่
กระท้อนทอนหวาน
กระท้อนหวาน
เอาไปแกงแกงไม่เป็นไม่เคยแกง
เพราะว่าแกงเขามาร้อยแก
อะไร
น่ะไม่เคยแกงนี่ก็ไม่เคยเคยนี่ไม่เคย
ทำส้มตำมาเคย แล้วทำไมมานั่งอยู่นี่
This is uh, จันทิมาเอ่อเอ่อ near จันทิมารีสอร์ทครับ ชุมพร อันนี้ยังเขตชุมพรอยู่ไหมครับนี่ หรือประจวบแล้ว
อันนี้ประจวบนะคะ
อันนี้ประจวบ
ประจวบแล้ว
ประจวบ
อ๋อประจวบคีรีขันธ์
จ้ะไปจังก็นะกิโลอยู่อยู่นู้น
เอาเอาเอาอันถุงหนึ่งเลยครับ เอาอะไรนะ บัวลอยครับ เว้ยเลือกยังอ่ะ นี่ไงถุงนี้พี่เลือกให้แล้วเนี่ย ยี่สิบบาท
เขาไม่มีแบงค์ย่อย
ฮะ
เดี๋ยวเอานี่
นี่เยอะแยะไปหมด นี่ เอานี่ครับบัวลอย
อ้าวไอ้เป็นแบบนี้ก็มีอ่ะ
กระท้อนโด อ่า
เราเลือกเอา
เออกระท้อนแช่อิ่ม
น่าจะอร่อยอยู่
พอไหมอ่ะสอง
พอ
นี่แม่ค้า แม่ค้านี่เดินกว่าจะ
บัวลอยครับ This is uh dessert บัวลอยครับ It's coconut milk with uh
ไหนจะเดินไปถึงไหนล่ะแม่ค้า
egg salty egg we call บัวลอย
มะพร้าวด้วยมีกะทิด้วย
อืม coconut milk and uh, coconut
ยังล่ะ
inside
เดี๋ยวเร็วลูกค้ารอเหนื่อย
พี่พี่กินไหมครับ อ๋อ พี่เขากินกระท้อน
ไม่เป็นไร
ฮะอ่า แล้วไม่บอกเมื่อกี้อย่าไปชังหาย ไม่ ก็ดีแหละ
ไม่เอาตาชั่งมาตั้งแล้ว
อ่าไม่แมวแต่ชังมาตั้งนี้ละพี่เขาอ่ะ ไม่ต้องเดินนี่นะ ว่าไม่ต้องเดินนี่นะ
คุณพัดอาหารตามสั่ง
ให้ผมทำเนี้ย
เวลาก็มาแล้วนะ เที่ยวตรงนี้เนินทราย
อันนั้นต่างจากอันนี้ยังไงครับพี่ บัวลอย
เหมือนกันเหมือน
เหมือนกันนะ
เหมือนกันเหมือนกัน แต่เขาใส่ไว้สามถุงสี่ถุง ใส่ไข่ทุกถุง
อ่าสี่สิบบาท
เอาไงคะบัวลอย
แล้วก็อันนี้
ไอ้นี้กระโถนดอง
ฮะ บัวลอยกี่ถุง
นี่ค่ะบัวลอยค่ะบัวลอยสองถุง
บัวลอยสองถุงก็พอแล้วเธอกินถุงนึงแล้วให้พี่โจถุงนึงเนาะพี่ไม่กินเนี่ย
นี่ค่ะ อันนี้พอแล้วไหมเขาเอาไปสองถุงไม่มีใครกินก็มีป้ากับซื้ออีก
เอาอีกเหรอ
ไปกี่ถุง
เอาอีกถุงนึงก็ได้ครับ
นี่ค่ะกระโถนดอง
นี่ครับ
มีมีอีกถุง
นี่ครับ เอาเอาบัวลอยอีกสองถุงครับ
อ่ะบัวลอย
หนังหมู
เอาถุงเอาถุงตามใช่ไหม
ค่ะ อ่ะ อัน นี้
Thanks for watching. This is amazing dessert, street dessert
สี่สิบ
at Prachuap Khiri Khan, Thailand. And if we go straight, we go to Chantima Resort, and that is Bang Bird Beach. Thanks for watching.